เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นคู่หูที่เก่งตัวหนึ่งเลยในเกมนี้ก็คือคู่หู Gamma 1 และก็ gamma 2 นะครับหรือว่าที่ผมเรียกก็คือหมายเลข1และหมายเลข2หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คืออุลตร้าแมนรุ่น1แล้วก็อุลตร้าแมนเซโร่นะครับผมมีหลายชื่อเหลือเกินนะฮะก็ผมเนี่ยเพิ่งได้เปิดได้มาจากตู้โกคู4นะเปิดได้ตัว gamma 2 มาเพราะว่าผมมี gamma 1 มา แทบจะเป็นเกือบปีแล้วนะครับได้ปลดเส้นทาง uplink อะไรไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่า gamma 2 เนี่ยเพิ่งเข้ามา ด้านการเอามาเล่นคู่กันเนี่ย ผมเคยเล่นอยู่แต่มันต้องใช้ การยืมเพื่อนเล่นนะครับต้องยืมเพื่อนเล่นผมเคยยืมเพื่อนเล่นมาทำคลิปแบบจับคู่เล่นคู่ด้วยกันเนี่ยแล้วก็จำความได้เลยว่ามันโหดมากๆคือถึงแม้เวลาจะผ่านมานานแล้วเนี่ยผมก็ยังคิดว่าไอ้คู่หูตัวเนี้ย Gamma 1 gamma 2 เนี่ยเป็นคู่คู่หนึ่งที่ปัจจุบันนะยังคงเก่งอันดับต้นๆของเกมอยู่นะครับเพราะมันสมบูรณ์แบบมากมันเกิดมาเพื่อเล่นคู่กัน gamma 1ไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ gamma 2อ่ะมันต้องคู่กับ gamma 1จริงๆนะก็เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับมา เล่นกับด่านซามันเลโซนะครับด่านที่เรียกได้ว่ายากที่สุดของเกมด่านหนึ่งจะไหวไหมมาลองดูกันด้วยทีมซูเปอร์ฮีโร่ทีมนี้เรียกได้ว่าเป็นทีมที่แบบว่า หยิบมาจากภาค movie โกฮังเลยแหละ ขาดแค่ว่ามันจะไม่มีไอตัว เด็กเกียนนะโกเทนกับทังที่ผมไม่เคยเปิดได้นะครับไอตัวข้างตู้ของตู้โกฮังมั้งใช่ไหมนั่นแหละครับก็เลยเอา17เหลืองเข้ามาแทนเอามา support เพิ่มแล้วก็จะได้แบบมีแบบเป็นคู่หู Android ด้วยกันไง Gamma 1 gamma 2เป็น Android แล้วก็เลยเอา17ที่เป็น Android เข้ามาในทีมด้วยอะไรแบบนี้ <laughs> จะได้ไม่เหงานะครับก็คือการว่า Android 17 นี่คือกลายเป็น Gamma 3ทันทีนะแกมม่าทีครับผม
僕はヘド博士の最高傑作。そしてスーパーヒーローだ。私の邪魔をするというのなら受けて立とう。私こそがスーパーヒーローだ。
เป็นไงครับพอได้เห็น intro คู่กันมันก็เท่จริงๆนะมาเดี๋ยวจัดคู่กันไปเลยด้วยคำที่ว่าคู่นี้ต้องเล่นคู่กันใช่ไหมก็ต้องจัดเป็นตัวละครโลหลักนะครับแล้วก็ต้องยอมสละพิกโกโลเขียวไปเล่นช่อง3นะครับอันนี้แหละคือเราเจอด่านที่ว่ามันเป็นด่านตีหมู่ไงก็จะไปตกความลำบากที่ Gamma 2 แหละเพราะ Gamma 2 เนี่ยมันต้องตีบ่อยๆเพื่อเก่งเว้ยมันจะเก่งหลังโจมตีแต่ Gamma 1 เนี่ยก็จะคล้ายกับตัวของพวกพิกโกโลครับที่ว่ามันจะเก่งก็ตอนมันโดนโจมตีนะครับเป็นออกตัวละครแนว fighter tank ได้ damage ได้คล้ายๆกับพวกซามัสหน้าเน่าเลยซามัสหน้าเน่าแล้วก็พิโกโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นเลยนะสำหรับ Gamma 1 gamma 2 ก็แค่ให้มันโจมตีบ่อยๆไปก่อน จะตีเบิ้ลธรรมดาก็นับนะ Gamma 2 นะครับไม่ใช่ไปตายเหมือนโกฮังนะอย่างตัวโกฮังบีทนะครับโกฮังบีทเนี่ยเกมมันบังคับให้มันน่ะต้องโจมตีท่าไม้ตายมันถึงจะได้รับความสามารถในการเพิ่ม ATK Defense ไงแต่ว่า Gamma 2 ไม่ใช่แค่โจมตี โจมตีปกติก็นับเหมือนกันจะปกติจะเบิ้ลไม้ตายนับหมดซึ่งเป็นข้อดีที่ดีมากๆนะฮะไม่ต้องมาลุ้นดวงโอกาสติดเบิ้ลไม่ได้แชร์อะไรของแม่งอีกนะ โดนเตะเปิดมา 4,000 นะครับอันนี้ยังมี item ช่วยป้องกันอยู่มันเลยโดนไม่แรงยังพอรับได้ตรงนี้ Gamma 1โดนเตะมาสัก4รอบได้มั้ง turn นี้นะครับ ก็คือ Gamma 1เนี่ยกับ gamma 2เนี่ยมันใช้เวลาในการบิวอัพ5ครั้งเหมือนกันแตกต่างแค่วิธีในการบิวอัพเนี่ยมันแค่โดนโจมตีกับโจมตีเองอะไรแบบนี้ damage 8 ล้านนะครับของ Gamma 1เรายิงเข้าไป ติดเบิ้ลไหม ไม่มีนะ มาเปิดด้วย gamma 2ต่อนะครับ gamma 2ผมนี่มีแค่ 55% นะอาจจะไม่ได้ดูดุดันเวอร์วังมากเท่าไหร่มี 55% แล้วก็ลิงก์ไม่ได้อัพด้วยลิงก์เวล1เวล2เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าได้ปลดเส้นทางน่าจะดูมีอะไรที่แรงกว่านี้อัพลิงก์10ด้วยนะ ไม่ติดเบิ้ลไม้ตายเนี่ยเมื่อกี้เบิ้ลธรรมดาอย่างเดียวเลย นะครับ ผมมองว่าไอ้คู่เนี้ย Gamma 1ยืดหยุ่นกว่านะครับหมายความว่า 55% เนี่ย Gamma 1ก็เล่นได้แล้วแต่ว่า gamma 2เนี่ย 55% ผมว่าอาจจะยังไม่สะใจหรือเปล่า นะแต่ถึงแม้ สำหรับความเห็นของผมผมอาจคิดว่ามันไม่สะใจใช่ไหมแต่ความสามารถ gamma 2ของ 55% เนี่ยมันก็มีครบด้านนะทั้งการตีเบิ้ลกับการตีคิในด้าน damage ของตัวมันเองที่มันแบบเป็นตัวละครสาย damage อ่ะมันก็ถือว่าครบเครื่องไง มันก็เป็นตัวละครสาย damage ตัวหนึ่งอ่ะเป็นตัวละครเล่นช่อง2 carry นะครับผมอาจจะไม่ได้ถึกเท่า Gamma 1อยู่แล้วนะมันมีแค่ตัวเลข defense หลังยิงเฉยๆ ก็ต้องเล่นกะจังหวะกันไปนะพิกโลรับไม่ตายเข้าไปนะฮะ รอบนี้ผมไม่เหลือที่ไม่ใช้งานแล้วแต่คิดว่าผมไหวไว้เขาดูแต่ละจังหวะแต่ละคนน่าจะเอาตัวรอดกันได้อยู่ เมื่อกี้พิกโลก็ทำการรับไม้ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่อง2ช่อง3ก็สบายใจได้จังหวะนี้ นะเพราะผมกะจะมาโค่นล้มไอ้ด่านนี้ได้แหละ จะมาโค่นล้มด่านสามารถได้ทีมซูเปอร์ฮีโร่นะครับผมว่าน่าจะไหวแหละ หน้าตาทีมตัวละครมันครบครันเหมือนกันนะ แกม1แกม2เนี่ยคือแบบผมจัดทีมซูเปอร์ฮีโร่แบบ full team ได้แล้วอ่ะมีปัง support พร้อมมีโกฮังมีพิกโลครบนะครับครบตีนะฮะ อยู่ที่ว่าดวงเราจะเป็นใจหรือเปล่าแค่นั้น ติดเบิ้ลไปโกฮัง โดนเตะเท่าไหร่มาดูกันปั๊บหลัก10นะฮะพิกโลก็หลัก10เช่นกันโอ้หลัก10หมดเลยชิว แต่ turn ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องใช้ item นะครับเพราะว่าน้องปังเรามีส่วนเกี่ยวข้องกับ turn หน้านะครับ เอาละครับ turn นี้นะครับมี support จากปังนะครับ defense ของ Gamma 1อยู่ที่ 460,000 แล้วก็ gamma 2อยู่ที่ 310,000 ตรงนี้ gamma 2อาจยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะเพราะว่าเหมือนว่า turn เมื่อกี้มันยังโจมตีไม่บ่อยพอนะ มี defense ตั้งแค่ 300,000 นะครับแต่ Gamma 1เนี่ยเดือดมาก ไอ้ Gamma 1แม่งเก่งง่ายตรงที่ว่าแม่งแค่โดนโจมตีไง แล้วไอ้ฉาก intro ของมันน่ะ ของ Gamma 2ใช่ไหมเอฟเฟกของฉาก intro Gamma 2ก็คือการตีเบิ้ลนะครับตีเบิ้ล2ครั้งลุ้นโอกาสเบิ้ลไม้ตายแต่ Gamma 1เนี่ยฉาก intro เอฟเฟกของมันก็คือการติดการ์ดเป็นเวลา4 turn ดังนั้นในช่วงเวลา4 turn แรกของ Gamma 1นะครับถ้าเกิดพี่แกได้โดนโจมตีแบบ ครบ5ครั้งอ่ะ ภายในช่วงเวลา4 turn แรกอ่ะ มันจะเป็นตัวละครที่แม่งโหดมากในด้านการป้องกันเพราะว่ามันมีทั้งการ์ดมีทั้งป้องกัน damage นะครับสูงสุดถึง 50% แล้วคุณลองดู defense แม่งดิ defense แม่ง 460,000 เนี่ยครับไม่รู้ว่านี้คือเต็มที่หรือยังถ้ามันโดนโจมตีแล้วมันได้รับ buff เปอร์เซ็นต์ ATK defense เพิ่มเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปหลัก 500,000 ได้เลยนะครับลองคิดสภาพดิ defense หลัก 500,000 ประมาณนั้น กัน damage 50 ติดการ์ดด้วยอ่ะนี่ไง defense 500,000 แน่ๆแหละ damage 10 ล้านนะครับ1เส้นทาง link level 10ของผมเป็นไง สมแล้วที่เป็นอุลตร้าแมนรุ่นที่1แกมมาบลัสเตอร์ไม่ขี้ว่ะโอเคไม่เบิ้ลด้วยนะเสียดายอยากให้มันเบิ้ลหน่อยหนึ่งจะได้แบบตีแรงขึ้นไปอีกนะฮะ โดนเตะเข้ามาไม่เข้าอยู่แล้ว ทีนี้ Gamma 2ก็โดนเตะเบาลงเนาะ defense มันมากกว่าเดิม ตาของ Gamma 2นะครับ damage 6 ล้าน 7สังเกตว่าแรงกว่าเดิม turn เมื่อกี้เยอะมาก turn เมื่อกี้เปิดมาตีดอกแรกแค่4ล้านเอง4 ล้าน 7นะครับรอบนี้เด้งมาเป็น6ล้านแล้ว แล้วก็ยังไงเบิ้ลไหม เบิ้ลไม้ตายให้เห็นหน่อย เบิ้ลไม้ตายให้เห็นหน่อยสักรอบนึงฮึบ นั่นแหละเป็น8 ล้าน 1เลยนะฮะ สังเกตว่า damage ตีไม้ตาย turn เนี่ยรอบแรกประมาณ6ล้านใช่ไหมพอมันตีหลายครั้งด้วยกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกแหละยิ่งมันตีเยอะมันยิ่งเก่งจะเป็นเบิ้ลธรรมดาเบิ้ลไม้ตายนับหมดพอมันเบิ้ลไม้ตายมาดอกสุดท้ายแม่งยิงไป8ล้านเลยนะครับถือว่าแรงมากอ้าวชิบหายแล้ว ไม่น่าตายเอ้ยมันในนั่นว่านี่ป้องกันนะครับผมเป็นโอกาสในการป้องกันอันนี้ถือว่าเรามีโอกาสเราโชคดีนะ เพราะมันมีสิทธิ์ที่มันจะไม่ป้องกันเหมือนกันเป็นโอกาส high chance มั้ง ไม่ high chance ก็ medium แต่น่าจะ high ถ้าจำไม่ผิด medium แม่งน้อยไปนะครับ ผมไม่รู้ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้มันไม่ติดโอกาสเมื่อกี้นี่คือแบบตายเปล่าวะมาเก็บลูกแก้วหิวเลือดเด้งมาก่อนนะครับจะได้มีเลือดพอไปสู้ fight หน้านะครับแค่ fight phase แรกกูจะตายหาแล้วเนี่ย เอาเวลาไหนไปรอดดีวะ ไอ phase หน้าแม่งตีโคตรแรงต้องให้ Gamma 1แบกอะครับผมว่า Gamma 1มีสิทธิ์รอดจากไอ้ท่าไม้ตายของซามัดหน้าเน่าอยู่ ถ้ามันลงใส่ Gamma 1ก็ว่าไปไง แต่คุณก็รู้อ่ะ คุณก็รู้ว่า ด่านไม่ชอบจะ เข้าใจเราหรอกนะ ด่านมันรู้มากนะ มา อันนี้ก็ ไอฉาก effect intro เปิดตัวของทั้งสองคนน่าจะหมดแล้วแหละมั้งอันนี้เข้า turn ที่6แล้วใช่ไหม คือว่าการ์ดน่าจะหายแต่อย่างน้อย Gamma 1ก็มี defense 509,000ใน turn นี้นะครับเกือบ600,000แค่มันมี defense เกือบ600,000แล้วแบบมีการ damage 50% ผมว่าก็เอาอยู่แล้วแหละ ขอแค่อย่างเดียวอ่ะตีไม้ตายลงใส่ Gamma 1เถอะนะครับ แล้วหลังยิงเพิ่ม defense ด้วยไงหลังยิงไม้ตายนี่พี่แกเพิ่ม defense อีก 30% นะครับ ไป600,000 up ได้เลยอ่ะโอ้โห defense แม่งเวอร์มากอันนี้หนึ่งเส้นทางนะบอกไว้ก่อนเลยย้ำอีกครั้งหนึ่ง โอเค อีกใจหนึ่งก็พยายามจะหาเก็บลูกแก้วตามสีให้มันได้เลือดเด้งนะแต่ว่าไม่ได้ครับ ให้ Gamma 2กินแล้วกัน นะ ผมว่าอาจจะมีสิทธิ์รอดอยู่นะเพราะว่า17ก็น่าจะมีการป้องกันที่ได้อยู่แหละการ damage มันเยอะ แต่ว่าจะโดนเตะมาหลักแสนนึงได้ เลือด 360,000มันจะไหวไหม อยากรู้ก็ต้องเสี่ยงแหละครับผมมันไม่มีทางอื่นแล้วแหละไปทุกคนมาวัดกันดีกว่าว่า จะอยู่หรือจะไป โดนเตะธรรมดาไม่เข้าแน่นอนนะฮะ damage 7,700,000อันนี้คือเวอร์ชั่นแบบว่าไม่มี support จากน้องปังแล้วก็โอ้ drop มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มัน drop มาหลักขนาดนี้เลยเหรอวะ โอเคทีนี้ไม้ตายมา ไม่ใส่ ไอ้แน่ไอ้แน่ไอ้นี่ทำไมไม่ใส่แล้ว6,500,000นะครับ Gamma 2ของเรา แต่ว่าช่วงหลังๆ Gamma 2มันจะไม่ได้ตีเบิ้ลเก่งเท่าช่วงแรกๆนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะ intro แม่งมีการตีเบิ้ลมาให้แล้ว intro มันหมดไปแล้วไง intro มีการตีเบิ้ล2รอบมาให้นะครับพอ intro หมดก็คือน่าจะ ไม่ได้เบิ้ลถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ยังไงติดคีอยู่โดนเตะปุ๊บ170,000โอ้โห Gamma 2โดนเตะ170,000สภาพ ขนาด defense แม่งน่าจะประมาณ500,000ได้นะหลังยิงอ่ะ มึงจะตีแรงไปไหนวะเนี่ย17โอ้17ต่อให้มึงมีกัน damage เยอะมึงโดนไม้ตาย 3,000มึงก็ไม่รอดอ่ะเพื่อน <laughs> ขอโทษนะ ด่านนี้มันชนชั้นสูงเกินไป 580,000โอ้โหดูหน้าพี่แกสิมาครับเรามาเล่นใหม่กันมันต้องมีส่วนเกี่ยวข้องของเรื่องชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงว่ะนะ คือทีมคุณจะแข็งแกร่งอย่างเดียวไม่พอนะครับดวงคุณต้องแข็งแกร่งด้วยนะการเล่นเกมหานี่นะผมบอกเลยนะ มา Gamma 1เปิดมาก็คือน่าจะเก็บ passive ครบพอดีแหละโดนเตะเยอะขนาดนั้นอ่ะ <laughs> ไม่น่ารอดนะไปพี่แกลุยเลย น่าจะเปิดมายิงหลัก8 ล้านเลยครับ8 ล้าน7 ล้านประมาณนั้นได้สำหรับ Gamma 1 turn แรกของเรา ในการเล่นรอบนี้นะฮะ item ไปก่อน ต้องจำให้ขึ้นใจว่าเราใช้ item รอบนี้ไปแล้ว เราต้องห้ามใช้อีกตลอดกาลจนกว่าที่จะถึง phase ที่2นะครับ หมายความว่าเราก็ต้องรีบปิดฉาก phase แรกให้ได้อะโอ้โหแล้วเปิดมาแม่งยิงใส่อัดหน้าเลยไง ไม่กะให้เราได้แบบว่าเก็บบิวอะไรก่อนเลยนะไม่ได้กะให้เราเพิ่ม defense จากการโดนเตะก่อนเลยเปิดมาแม่งใส่ยัดหน้าใจร้ายมากเลยนี่ มันเขี้ยวจริงโอเคโดนเตะนะครับ หน้าโดนเตะรอบที่4ป่ะโอ้โหจะตายแล้วว่าเปิดมา ไม่ทันได้ทำอะไรเลย โดนเตะ5รอบพอดี8,800,000นะครับเปิดมาดอกแรก ลิงก์กับ Gamma 2ของเราฮะ ไม่มี sup ช่อง3นี่คือ damage ของเขา ยิงเข้าไป อยากให้มันคีมากติดเบิ้ลสวยเป็น9ล้านทันทีนะฮะจาก8ล้าน8เป็น9ล้านเลย ถือว่าเด้งมาเยอะเหมือนกัน รอบนี้ขอคีได้ไหม ถ้าคีนี่คือได้หลอดนึงแน่ๆไม่ได้ครับเสียดายมาก damage อุตส่าห์แรงแล้ว เราต้องรีบไปอ่ะต้องรีบแบบ ต้องรีบเล่นอ่ะ ไม่งั้นแม่งจบไม่ทันแน่ๆครับ แกมมาทูก็ต้องติดเบิ้ลให้บ่อยและรอบนี้ต้องแก้มือนะครับ เมื่อกี้คือมันติดเบิ้ลธรรมดาอย่างเดียวไงมันเบิ้ลไม่บ่อยเท่าไหร่ turn แรกของ turn เกมเมื่อกี้นะฮะ ไม่ตายไม่ตายสักรอบนึงขอสักรอบนึงไม่ตายมานั่นแหละสวยเป็น5ล้าน4นั่นแหละครับไม่ต้องการนะฮะ จะได้รีบไปกันหน่อยครับ ไม่งั้นมันชักช้าเกินไปไม่ได้มันไม่ได้จริงไม่ไหวจบไม่ทันผมต้องยอมใช้ active โกฮังไปก่อนอะให้โกฮังมาได้พลังโจมตี ATK Defense เพิ่ม ยังไงผมก็ต้องกัดฟันน่ะผมต้องกัดฟันจริงๆเว้ยผมต้องกัดฟันไม่ให้มัน เอา item วิสไปใน phase แรกครับ ผมเพียงได้แค่หวังว่า Gamma 2จะรอดจากการโดนโจมตี ตีหมู่นะเพราะว่าช่อง2มันไม่โดนแตะตัวไง มีปัญหาแค่ว่าโดนโจมตีหมู่เนี่ยโดนเท่าไหร่กันแค่นั้น ก็มาลองลุ้นกันนะครับ ส่วนโกฮังน่าจะได้อยู่โกฮังมีการ์ด นะ มาครับมาลองลุ้นกัน gamma 1น่ะรอดอยู่แล้วแต่ gamma 2เนี่ยแหละยังไงครับยังไงครับ ยิงเข้าไปนะพี่แก9ล้าน1รอบนี้ มันแรงเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง ยิง9ล้าน1แบบติดขี้สวยงามนะครับนั่นแหละที่อยากจะเห็นนะฮะ ให้มันได้อย่างนี้ โดนตีหมู่แล้วมึง280,000โกฮังโดนเตะป้าบ47,000 <laughs> ทีนี้ก็คืออยู่ที่ว่าโกฮังจะโดนเตะตายไหม ถ้าโกฮังโดนยิงไม่ตายนี่ไม่แน่นะตายได้ครับ gamma 2เราก็ตีต่อไป แต่น่าจะหมดฉาก intro เลยครับพอกลับมารอบใหม่อะหมดแค่นี้แหละ นะแกมม่าบาสเตอร์ครับยิงเข้าไปฮะ ติดเบิ้ลเพิ่ม6ล้าน4ไปอุลตร้าแมนเซโร่ต่อยมันศอกถีบเตะลงภูเขาเผากระท่อม ยิงลำแสงสเปเลียมโคเซน โอ้โหติดเบิ้ลรัวๆนะครับอันนี้ถือว่าตีไม่ตายไปแล้ว4รอบใน turn นี้นะ มาดีมาก มาดีแล้วมาแรงมากสเปเซียมโคเซนไม่ขี้ว่ะ อีกรอบเหรอ <laughs> ตีไม่ตายกี่รอบวะเนี่ย5รอบแล้วเนี่ยใช่ไหมผมนับไม่ผิดใช่ไหม5รอบใช่ปะ ไม่4ก็5ขั้นต่ำคือ4แล้วตอนเนี้ย ตีโคตรถี่เลยฮะติดขี้ด้วยมึง นั่นแหละที่ต้องการ ทีนี้คือมีความเป็นไปได้สูงที่ว่าเราจะมี item ไว้ใช้ใน phase ต่อไปด้วยนะฮะ แต่ว่าโกฮังก็ต้องรอดกันนะ ถ้าโกฮังไม่รอดนี่เราอาจจะตายได้ครับติดเบิ้ลขึ้นมาด้วยสวยเลยทีนี้ ยังไงค่าตายไหม6ล้าน8 ติดเบิ้ลธรรมดาตายโอ้ขอบคุณมากเลย นะ นึกว่าแม่งจะรอดซะแล้ว ทีนี้ โอ้โหได้ดูเลือด เลือดกูเหลือแค่นี้ เลือดกูเหลือแค่นี้เลยมันต้องไหวแหละเฮ้ย ถ้าอยากไหวต้องใช้พิโกโลส้มเว้ย ผมว่าใช้พิโกโลส้มช่วยแหละนะ มา ผมต้องจัด turn ดีๆต้องหาลูกแก้วเขียวให้เราได้กินครับจะได้เด้งเลือดมาด้วยครับก็ไม่อยากจะเชื่อสายตานะว่าพี่พิโกโลส้มเราแม่งเอาซามัสไปได้เกือบ3หลอดอะ คือด่านมันถึกเนี่ยไม่ใช่ไม่ถึกได้ไป3หลอดถือว่าแบบว่าโอ้โหขนาดไหนแล้วนะครับแล้วเป็นไงแผนการผมใช้พิโกโลส้มร่างใจแอนเนี่ยพยายามเก็บบอลเขี่ยบอลให้มันมีบอลเขียวลงมาจะได้ให้พิโกโลตัวเราเองที่มี defense หลัก 700,000 นะครับได้กินบอลเขียวเข้าไปปุ๊บพอเก็บบอลเขียวปุ๊บ เลือดก็จะเด้งขึ้นมานะครับทำให้เราสามารถตั้งตัวได้มากขึ้นกว่าเดิมถึงแม้อาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นก็เถอะนะ ก็ มาลองดูกัน นะว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> ยังเกรงอยู่ว่าอาจจะไม่รอดหรอกคือ ผมหลอนประสาทกับด่านนี้ไงด่านแม่งตีแรงอ่ะ มีที่มันช่วยกันแต่ก็กลัวตายอยู่ดีโอเคมีการ์ดอยู่เนาะ ยังไงก็คือมันคงจะไม่น่าแรงแบบตีมาทะลุแบบว่า defense 700,000มีการ์ดหรอกไอ้เหี้ย มึงจะแรงเลยขนาดนั้นนะพอแล้วไม่ต้องแรงแล้วแหละอย่างนั้นน่ะแรงเกินไป <laughs> ไม่มีใครอยากเล่นด้วยอย่างนั้นน่ะโอเค เหมือนว่ายังไม่ใส่ไม้ตายนะ แต่จะไม่ใส่พริกจะไปใส่17ก็ใส่ไม่เข้านะครับ17ก็มีกัน damage เหมือนกันไม่ต้องห่วง turn นี้ ไหวชิวแน่ๆ น่าเป็นห่วงคือ turn หน้ามากกว่า turn หน้าจะมีปังมาช่วยแล้วปังมันเป็นสีม่วงนะครับ ถ้าเกิดว่า turn หน้ามันไม่ได้บอกว่าตีใส่ช่อง3อะไรก็ว่านไปไงยังมีสิทธิ์รอดอยู่ นะครับ turn หน้าตีใส่ช่อง3ไหม ตีใส่2ช่องโอ้โห โอ้คิดหนักเลยว่ะอย่างเงี้ยโอ้คิดหนักเลย เรามี item กัน damage อยู่นะครับจาก item วิสอันนี้เป็น item วิส turn สุดท้ายของเราแล้ว ถ้าเราเล่นอย่างนี้เนี่ยมันจะเสียเรื่องลิงก์ไปเยอะมากคือมันจะไม่ดีผมว่านะถ้าเราเสี่ยงให้น้องปังไปหลบคิดว่าไง มันเสี่ยงเกินไปไหมผมว่าแต่มันต้องลองดูสักรอบไหมอ่ะผมไม่ยอมให้สองพี่น้องหมายเลข1หมายเลข2ต้องทิ้งแยกห่างจากกันหรอกเว้ย เราต้องเกิดมาคู่กันดิวะมา เราเชื่อมั่นในตัวของน้องปังนะครับน้องปังมีพลังแฝงเยอะนะฮะ
Why are we still here? Just to suffer? Every night, I can feel my leg and my arm, even my fingers. The body I've lost. The comrades I've lost. Won't stop hurting. It's like they're all still there. You feel it too, don't you?